สวัสดีค่ะ พบกับโบนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้นะคะ โบมาพร้อมรถกระบะ 4 ประตู ปีใหม่ไมล์น้อยอีกแล้วนะคะ ลูกค้ารถกระบะที่เป็น4ประตูปีใหม่ไมล์น้อย แล้วราคาหลุดจากป้ายแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เป็นรถที่ขายดีมากๆเลยสำหรับช่วงนี้ไม่ว่าจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลนะคะ สงกรานต์วันครอบครัวด้วยนะคะ ปีใหม่ไทยก็ไม่พลาดนะคะที่จะมาแนะนำรถกระบะ4ประตูแบรนด์หลักคันนี้เลยค่ะ กับคันนี้นะคะเป็น Toyota REVO นะคะ เป็นตัว 2.4 Double Cab นะคะ ตัวนี้เป็น 2.4 High Gear Auto นะคะ ปี 2020 นะคะ 2.4 High Gear Auto ปี 2020 ตัว High เนี่ยก็คือเป็นตัวท็อปสุดนะคะ เป็นหน้าใหม่แล้วนะคะลูกค้า เป็นหน้าใหม่นะคะ ดูก็จะเป็นธาตุไฟเป็นแบบนี้นะคะ มีความนูนความเว้าของโคมนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวหน้าใหม่ของ REVO นะคะ ที่เพิ่มความ สาดแสงของตัว Daylight LED ให้เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะลูกค้า มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตัวกระจังหน้าตัดโครเมียมแล้วก็สีดำนะคะ โครเมียมสีดำ ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ สีเทาเข้ม ก็เป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งเลยนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์สำหรับด้านหน้ามาให้นะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนะคะ แม็กด้านข้างเป็นแม็กลายใหม่นะคะ เป็นแม็กแบบ two-tone นะคะ ลายใหม่เลยนะคะ ก็จะเป็นแม็ก สีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ ลูกค้าดูเหมือนดอกไม้เลยนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ 255/60 R18 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ด้านข้างนะคะก็เป็นแบบกระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวให้นะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ มีคิ้วกันสาดกันแมลงมาให้นะคะ แล้วก็ตัวที่รองมือจับเนี่ยเขาจะมีรองมาให้ด้วยกันรอยนะคะบันไดด้านข้างสีดำสวยใหม่รถใหม่ไม่เคยทำสี แล้วต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ ลูกค้าจดปลายปี 2020 นะคะ จดปลายปี 2020 เลยนะคะ นี่ จดเมื่อพฤศจิกานะคะ 2563 ปี 2020 แท้ๆนะคะ พฤศจิกา 2026 แค่ 2 เดือนก็จะสิ้นปีแล้วเนาะ ก็โบก็นับเป็น 21 22รถเพิ่งจะได้ประมาณ 2 ปีนะคะ ลูกค้ารถเพิ่งจะได้ 2 ปีเลยเพราะว่านับเอาแค่ปลายปีเนาะ 2 ปีนิดๆด้วยซ้ำนะคะ กับราคาที่หายไปนะ เดี๋ยวขอเปิดป้ายแดงก่อน ราคาป้ายแดงอะ อยู่ที่ 900,000 กว่าเดี๋ยวโบให้ดูข้อมูลนะคะ ลูกค้าป้ายแดงเขาจะอยู่ที่ 992,000 บาทนะคะ 992,000 บาทนะคะ วันนี้อยากเปิดราคาให้ลูกค้ามากๆเลยนะคะ ราคาหายไปต้องเกือบ 270,000 นะคะ ราคาหายไปต้องเกือบ 270,000 เลยนะคะ 992,000 บาท วันนี้เปิดราคาให้เพียง 729,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 729,000 บาท ก็หายไปกว่า 270,000 เลยรถปี2ปีกว่านะคะ ลูกค้าหายไปกว่า 270,000 เหลือ 729,000 บาทเท่านั้นเอง 729,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวไฮตัวท็อปสุดนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า เบาะหนังสีดำทั้งคันแบบนี้นะคะ ได้แอร์ด้านหลังมาด้วยนะคะ นี่ถ้าเป็นตัวไฮตัวท็อปสุดจะได้แอร์ด้านหลังมา ตัว Mid กับตัว High ราคาจะต่างกันอยู่ประมาณ 80,000 นะคะ ราคาต่างกัน 80,000 นะคะแต่สิ่งที่ได้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นออปชันภายในนะคะ ก็จะเยอะกว่านะคะ คันนี้ต้องบอกว่าใหม่มากๆดูนะคะ ถุงพลาสติกด้านบนนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยเบาะนะคะ เรื่องโหความใหม่ของเขาเบาะนะคะ ก็ยังสวย ยังอยู่ทรงอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ที่เป็นปี 2020 ต้องบอกว่าโครงสร้างเดิมเนาะสวยเดิมไม่เคยขยับเลยนะคะ สวยเดิมไม่เคยขยับนะคะ เบาะหนังมาจากโรงงานทั้งคันนะคะอ่ะ สีเทาเข้มสีนี้เป็นสีที่ขายดีมากๆเลยนะ โบเคยรีวิวตัวหนึ่งไปรีโวอ่ะที่ออกมาเพิ่ง6ได้ 6 เดือนก็สีนี้แหละ รีวิวไปแค่ 2 วันลูกค้ามารับรถกลับไปเลยนะคะ คันนี้เป็น PRERUNNER เป็นตัวสูงนะคะ ก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้อีก 4 จุดนะคะ เซ็นเซอร์มาให้อีก 4 จุดทำงานร่วมกันกับกล้องมองหลังนะคะ ลูกค้าเพิ่มความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังจะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ ลูกค้า Hilux Revo โอ้โหคันนี้สวยมากต้องบอกรับประกัน เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูดีกว่านะคะ สวยมากๆนะคะ liner ไม่มีร่องรอยการขูดเขียวอะไรเลยนะคะ สภาพ liner 100% โบให้ไปเลยนะคะ ลูกค้า 99% เลยไม่มีการขนของหนักแต่อย่างใดนะคะ liner สวยมากๆนะคะ ดูค่ะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับนะคะ บ่งบอกว่าไม่มีชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรารับประกันอยู่แล้วที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราเป็นรถคุณภาพคัดเกรดไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% นะคะ แล้วลูกค้าก็จะมาว้าวอีกนะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อนนะคะ ความสวยของน็อตนะคะ ไม่มีร่องรอยการขันกันแงะนะคะ สติกเกอร์นะคะที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุดทุกตัวนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ได้กุญแจมาเป็นแบบนี้ลูกค้า ถ้าเห็นแค่กุญแจนะคะ คิดว่า Fortuner ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ต้องมากับระบบ Push Start ค่ะ ระบบ Push Start นะคะ สามารถ Start ได้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอากุญแจเข้าไป ตัวนี้เป็นเกียร์ ธรรมดาเราต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วก็กด Push Start นะคะ ลูกค้าเพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่เอากุญแจวางไว้เฉยๆนะคะ กับเลขไมล์เพียง เลขไมล์30,017 กิโลเท่านั้นเอง 30,017 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เรารับประกันนะคะ แล้วก็พิเศษได้เบาะไฟฟ้าด้วยจ้า นี่ตัวไฮได้เบาะไฟฟ้านะคะ ราคาเพิ่มขึ้นจากตัวมิดประมาณ 80,000 นะคะ แต่ออปชันที่ได้ก็ถือว่าให้มาเยอะเหมือนกัน มีระบบเตือนกันชนด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็ push start นะคะ ลูกค้าเบาะหนังด้วยนะคะทั้งคันเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะคะ เกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะคะ cool box มีให้ต้องมีอยู่แล้วนะคะ cool box นะคะแล้วก็ตัวหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบเหมือนรถ Fortuner เลยนะคะ ลูกค้าสามารถสัมผัสได้เลยหรือว่าจะกดด้านข้างก็ได้นะคะ FM AM Bluetooth USB นะคะ หรือว่าเชื่อมต่อรองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ ตัวแอร์ก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ ลูกค้า แอร์ดิจิตอลโลสุดได้ที่ 18 นะคะสำหรับโหมดของเกียร์มีให้ครบเลยค่ะ Eco Mode PW Mode นะคะ สามารถเลือกเล่นได้นะคะ ดูแอบเห็นสติกเกอร์นะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ ลูกค้ายังอยู่ครบอยู่เลย อยากให้ได้สัมผัสกลิ่นใหม่มากนะคะกลิ่นใหม่มากนะคะ ดูพวงมาลัยค่ะ นี่ พวงมาลัยนะคะ ถ้าตัว High นะคะ ก็จะมีพวงมาลัย สามารถปรับ ได้พวงมาลัยไม่ว่าจะเป็น ระบบ Entertain นะคะ ความบันเทิงรับสายวางสายหรือว่าสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ โหมดโฮกดผ่านพวงมาลัยได้ ตัวนี้ก็จะเป็นสั่งงานทางในส่วนของหน้าจอ ก็เดี๋ยวไปดูพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าจ้ะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องไว้นะ จะได้ยินเสียงความนิ่มของเครื่องนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะ ต้องบอกว่าดูแลรักษารถดีมากๆ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ เดิม นี่ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะของ Fortuner ก็แน่นอนในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ ก็พัฒนาขึ้นมา 2.4 ก็มีในหลาย ตัวนะคะใน Fortuner ก็มีนะคะสำหรับตัว Revo นะคะน็อตสวยเดิมไม่เคยขยับเลยนะคะทั้งสองข้างเลยนะ สวยเดิมไม่เคยขยับนะคะ ตัวนี้ตีตาคำว่า Toyota นะคะ ก็สวยอยู่เลยตัวเสียงสวยนะคะลูกค้ารูกลมนะคะ คมเหลี่ยมสติกเกอร์นะคะ ไม่มีบิ่นเลยนะคะ ไม่มีขาดบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่มีชนมาอย่างแน่นอนชนหน้าไม่มีนะคะลูกค้า แล้วก็ให้ดูความชัดเจนอีกนิดนึงรอยแต้มสีนะคะ รอยแต้มสีทุกอย่างที่มาจากโรงงาน ตัวนี้ก็อยู่ครบนะคะ อันนี้รถสตาร์ทอยู่เนาะนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่ายังอยู่ใน warranty ศูนย์นะ เพราะว่าเลขไมล์แค่ 30,000 นิดๆเองนะคะ ศูนย์รับประกันอยู่ที่ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ ถ้าเป็นเดือนพฤศจิกาปีนี้ก็จะครบ 3 ปีเนาะ เพราะว่าดูจาก หน้าเล่มปีจดนะคะลูกค้า ดูไปแล้วนะคะ คันนี้เป็น4ประตูตัวท็อปสุดเลยนะคะ ในตัวเกียร์ธรรมดานะคะ Toyota REVO 2.4 High PRERUNNER เกียร์ธรรมดาปี 2020 ซึ่งราคารถใหม่อยู่ที่ 992,000 บาท 992,000 บาทนี่คือราคาป้ายแดงนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะ รถแค่ 2 ปีกว่านะคะ ลูกค้าราคาหายไปกว่า 270,000 เลยทีเดียวนะคะ ราคาหายไปกว่า 270,000 เลยทีเดียว วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ให้เพียง 729,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 729,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้า สามารถออกรถฟรีดาวน์หรือว่าออกรถ0 บาทได้ ร่วมกับดอกเบี้ยที่ถูกมากๆเพียง2บาท79 สตางค์เท่านั้นเอง 2.79 เท่านั้นเองนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็มีบริการรับจองออนไลน์จัดส่งถึงที่ทั่วประเทศไทยนะคะ ลูกค้า สามารถโทรสอบถามไปที่เบอร์โทรอโบ 063-358-5807 063-358-5807 เบอร์นี้สามารถ add ID ไลน์ได้เลยนะคะ ห้ามพลาดนะคะ คันนี้ก็เรียกว่าคัดมาพิเศษสวยสุดเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ